ฉะนั้นวันนี้ก็ ทุกคนนะครับมาร่วมทำบุญกันนะครับในโอกาสนี้ผมก็ขออนุญาตเปิดเส้นทางบุญนะครับตามโครงการ ไหว้พระเก้าสีถวายเทียนเก้าวัด บวกหนึ่งนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับคนแม่ใจของเรานะครับแล้วก็ไปรับบุญเก้าวัดบวกหนึ่งนะครับก็นะครับเพื่อจะให้เราอยู่ดีมีสุขและบ้านเมืองเราพัฒนาต่อไปอย่างยั่งยืนแล้วก็จิตใจสงบร่มเย็นสุขถึงกายสุขถึงใจขอบคุณทุกท่านครับ ทุกคนที่มาในนี้และอยู่ในนอกคุณนะครับได้เก้าวัดเก้านาแน่นอนครับดูนี้ก็ดูตัวเลขไปให้พลาดเนาะ ลองไปตัวดูก็อาจจะบุญ จะก้ำบุญจูนต่อไปก็ได้นะครับขอกราบอนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับ ครอบครัวมีความสุขเนาะรับบุญก็จากเมื่อแล้วเราก็ได้รับบุญก็จากเมื่อแล้วแล้วก็ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับเอามาเจอกันใหม่นะครับโอกาสดีๆอย่างนี้เราจะสืบสานรักษาต่อยอดอยู่กับแม่ใจของเราตลอดไปขอบคุณทุกท่านครับ